โอเคครับคนดูวันนี้นะครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแล้วแบบผมกำลังจะ stream นะครับเปิดคอมเปิดไฟแบบเตรียมของ stream เนี่ยพร้อมหมดแล้วแต่ว่า อยู่ๆเนี่ย ผมเพิ่งไปเห็นว่าแบบเงิน YouTube ที่แบบทำมา ได้รับแล้วคือเงิน YouTube ผมได้รับมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดดอลลาร์มันเด้งมาทั้งหมดกี่บาทวะเดี๋ยวผมโทรศัพท์อยู่ไหนวะ คือตอนแรกผมจะ stream นะครับแล้วเงิน YouTube เนี่ยมันเข้า เป็นเงินทั้งหมด สามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับนี่ แล้วไอ้เติ้ลกับไอ้ตั้มเนี่ยมันยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้าวันนี้เลยวันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะครับแล้วเงินเนี่ยมันเข้าตอน เอ่อ เก้าโมงนะครับเข้าตอนเก้าโมงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครับผมเพิ่งเห็นเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวผมเนี่ยวันนี้จะไม่ stream ผมเพราะว่าเมื่อวานผมไปเที่ยวมาใช่ไหมมันบ่นว่ามันอยากไปซื้อเสื้อผ้าไอ้เติ้ลน่ะ แล้วก็มันนั่งตัดงานอยู่ห้องนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกมันว่าเงิน YouTube เข้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาหารสามแล้วก็แบ่งกันมาดูกันว่ามันจะรู้สึกยังไงไอ้เติ้ล
ฮัลโหลจ้า
ทำอะไรเนี่ย
มึงตัดคลิปสงกรานต์เลยเพื่อน
ไหน
โอ้ เนี่ยก็สงกรานต์เนี่ย
คือกูมีอะไรจะบอก
ว่าไงวะ
เงิน YouTube เข้าแล้วเพื่อน
เอาด
เอี อเงินยูเงิน YouTube ครั้งแรกเข้าแล้วมึงคิดว่ากี่บาท
ฉลองฉลองฉลอง กูคิดว่าน่าจะ สัก สองพันไป
โอ้ยผิด
เอามันเท่าไหร่อ่ะเพื่อน
หนึ่งร้อยสามสิบแปดดอลลาร์
แล้วตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
สามพัน แปดร้อยบาทมั้ง
โอ้ดีสามพันแปดร้อยบาท
เออ ก็คือว่าแต่ว่าไอ้ตั้มไปไหน
อืม อืม ตามไปพัทยาครับหนีเที่ยว
ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มไปพัทยาใช่ป่ะ
อืม
ก็คือกูอ่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วกูเพิ่งเห็นว่าแบบมีเงินอ่ะเข้า
อ่า
กูก็เลยแบบว่า ตอนแรกจะ stream แต่ไม่ stream แล้ววันนี้กูเห็นเมื่อวานมึงบ่นว่าแบบอยากซื้อเสื้อผ้า
ไป
ก็คือเงิน สามพันแปดร้อย บาทนี่หารสามมันก็น่าจะตกคนละแบบพันสองกว่า
อ่า
เออ ก็คือที่มึงตัดอยู่วันเนี้ย free day
ไป
เดี๋ยวกูพามึงไปซื้อเสื้อผ้ามึงไปซื้อไหม
ซื้อกูซื้อ
แต่ว่าอันดับอันดับแรกเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้ตั้มเดี๋ยวกูจะโทรให้มันแบบถ่ายคลิปส่งมาว่าแบบรู้สึกไงเงินเงิน
ซื้อเสื้อผ้าดิ
YouTube ครั้งแรกที่เข้า
เออ
เอามึงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับกับ
แบบ
การที่เราทำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้ สิ่งตอบแทนเนี่ยโอ้โห
มึงมึงเอางี้มึงมาทำกับกูกี่เดือน
เนี่ยสองเดือนเอง
เออแล้วแบบทำมาแบบว่า
อืม
เพิ่งได้อะเนาะ
เออเพิ่งได้อะค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ไอ้เติ้ลขึ้นคลิปให้ดูนะว่าคลิปไหนที่แบบไอ้เติ้ลเนี่ยเข้ามาทำช่องผมเป็นคลิปแรก
ๆอ่า
คลิปนี้เลย นั่นแหละครับมันคือแบบจุดที่เติ้ลเข้ามากับไอ้ตั้มนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะแบบนั่งพูดหมดเลยว่าแบบผมเนี่ย มา stream ได้ยังไงแล้วก็แบบเป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนใต้หรือคนเหนือเห็นคนดูถามกันมาแล้วแบบอายุเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้พูดนะครับรอแบบ พาไอ้เติ้ลไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้เติ้ลไปอาบน้ำก่อนมึงไปอาบน้ำก่อนเลย
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวกูจะโทรหาไอ้ตั้มแล้วก็ โอนตังค์ให้มันแล้วเดี๋ยวกูก็จะโอนให้มึง
โอเค
โอเคนะมึงไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ให้ตั้มเนี่ยอัดคลิปมาว่าแบบเฮ้ยรู้สึกยังไงเงินเดือน YouTube เราออกแล้วคือสำหรับผมอะเมื่อกี้เติ้ลบอกความรู้สึกไปแล้วผมอะผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยคือตอนแรกอะผมไม่คิดที่จะแบบทำ
ได้ อืม เออ
YouTube เลยแบบแต่มันเป็นความฝันของผมนะ YouTube เนี่ยเพราะว่าแบบ ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยากอยากทำอะไรอย่างงี้แต่พอมาทำปุ๊บผมแบบ stream ใน TikTok ใช่ป่ะอืมมันก็แบบ stream มันก็ได้ตังค์แต่ว่า YouTube เนี่ย ผมแบบ ลองมาทำแล้วมันยากมันยากแบบมันยากอะแล้วแบบ แต่พอมีเติ้ลไงตั้มเข้ามาแบบมันตัดคลิปเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคนมันก็เริ่มแบบชอบดูคลิปเรามากขึ้นแล้วผมไม่คิดว่าแบบคลิปที่แบบเราทำอ่ะมันจะสร้างรายได้เราได้แบบผมรู้สึกแบบโหเชี่ยภูมิใจมากถึงมันจะเป็นเงินแบบไม่ได้เยอะเท่าแบบ stream แต่ว่า คือมันเป็นเงินที่แบบมาจากวิดีโอของเราแบบคนเข้ามาดูคลิปอ่ะ
อ่าใช่
เออ รู้สึกภูมิใจก็คือคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวจะพาเติ้ลเนี่ย free day วันหนึ่งแล้วก็ อาจจะไปกินหมูกระทะหมูกระทะกันตอนเย็นอืมประมาณนี้แบบเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วผมจะมาพูดแบบว่าเผื่อบางคนอยากรู้ว่าแบบ เฮ้ยผมมา stream ได้อะไรยังไงยังไงเดี๋ยวจะพูดในคลิปนี้นะครับแต่เดี๋ยวให้เติ้ลแบบน้ำก่อนไปเดี๋ยวกูโทรหาตั้ม
ครับ โอเค
แบบน้ำก่อนเลย
กูอาบน้ำกันเลย
ได้มาโทรหาตั้มก่อนนะครับทุกคน
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ทำอะไรอยู่
นั่งรถอยู่
เปิดเปิดกล้องได้ป่ะ อ่ะ คือตอนนี้กูกูกูถ่ายคลิปอยู่แต่ว่ามึงไม่อยู่มันเสียดายมาก มึงกำลังไปพัทยาใช่ไหม
เออ
เออก็คือเงินเงิน YouTube ก้อนแรกที่เราทำอ่ะออกแล้วเพื่อน
ใช่เหรอ
เออแต่ว่ามึงยังมึงไม่ต้องพูดนะว่าแบบมึงรู้สึกยังไงกูจะให้มึงอ่ะอัดคลิปมานั่งอัดคลิปเห็นหน้าตัวเองเป็นแนวนอนแล้วส่งมาให้กูกูจะเอาใส่คลิปให้คนดูเห็น
ได้
นั่งอัดคลิปมานะว่าแบบเออเงินก้อนแรกที่ทำมารู้สึกยังไงแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาด้วยเดี๋ยวจะโอนตังไปให้
โอเคโอเค
โอเคนะนั่งนั่งอัดคลิปส่งมาเลยเดี๋ยวกูจะเอาใส่ในคลิป
โอเคได้
นี่นะครับเดินทางปลอดภัยเพื่อน เที่ยวสนุก
โอเคเพื่อน thank you
ได้ได้ได้ ไอ้ตั้มมาเราไปพัทยานะครับก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่ผมกับไอ้เติ้ลนะครับเพราะว่า ไอ้ตั้มไปเที่ยวเดี๋ยวผมพาไอ้เติ้ลไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อวานมันบ่นว่าอยากซื้อเสื้อผ้าที่แบบนู่นอากาศมอชอแต่ว่าเมื่อวานดึกแล้วเลยไม่ได้ไป เดี๋ยวนี้จะพามันไปนะครับก็เดี๋ยวรอไอ้ตั้มส่งคลิปมาแล้วก็ ให้เติ้ล อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะพาไอ้เติ้ลไปซื้อเสื้อผ้ากันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึก กับเงินก้อนแรกใน YouTube ต้องบอกก่อนว่าตอนผมเป็นเด็กเนี่ยความฝันผมก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็อยากจะหารายได้จากการทำ YouTube ซึ่งวันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับ ความฝันของผม ก็คือเงินก้อนแรกที่ได้ ถึงมันจะไม่ได้มาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับในการที่จะพัฒนาต่อไป เงินที่ผมได้ก็จะเอาไปให้พ่อกับแม่นะครับ เพราะว่าผมเคยบอกกับพ่อกับแม่ว่า ถ้าถ้าทำ YouTube เนี่ยมันก็จะได้เงิน ซึ่งพ่อแม่กับผมก็อาจจะยังไม่เชื่อ แต่ก็จะเอาเงินก้อนเนี้ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเออมันทำได้จริงๆนะ แล้วก็ จะตั้งใจทำต่อไปครับ ก็รู้สึกประมาณนี้ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะไอเติ้ลก็เพิ่งแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไอเติ้ลเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนไอเติ้ล
ไปเซนเฟสดีกว่าเพื่อน
เอามึงจะไปซื้อเซนเฟสเลยเหรอ
โอ้
เซน
เซนเฟส
อ่ะเดี๋ยวไปเซนเฟสก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าราคามันแบบแรงไปหรือว่ายังไม่ถูกใจก็เดี๋ยวจะไปหน้ามอใช่ไหม
อืม เออ ใช่เพื่อนเพราะว่าหน้ามอมันเปิดตอนเย็นนู่นอ่ะ
โอเคตอนนี้มึงเปิดสแกนมาก่อนเพราะเมื่อกี้ผมโอนให้ตั้มไปแล้วนับ หนึ่งพันสองร้อย
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวจะโอนให้เติ้ลนะครับ
เฮ้ยเปิดสแกนว่ะ
เออโอนตังเลยโหเงิน YouTube ก้อนแรกออก
โอ้ โอ้สแกนว่ะ
ก็ต้องแบ่งอยู่แล้ว
นี่อ่ะนี่ละสแกนนะคนดู
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าไอเติ้ลเนี่ย จะซื้ออะไร
ครับ
นี่นะ หนึ่งพันสองร้อยโอนมาให้เพื่อนเข้าป่ะ
เอาละเพื่อนไป
คืออันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแบบ
<coughs>
ไอเติ้ลเนี่ย มันมาทำกับผมเนี่ยได้สองเดือนใช่ป่ะ
เออ ใช่
แล้วแบบไม่ได้มีเงินเดือนด้วยนะ
เออ
คือทำฟรีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนที่แบบกินหมูกระทะแล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวแบบเป็นคลิป vlog ชิวๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวแบบตอนเย็นถ้ากินหมูกระทะเสร็จตอนดึกๆเนี่ย feel พูดผมจะมาเมื่อคืนแม่งเด้งเข้ามาในหัวแบบปุ๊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 บเลย
เออ เออ
คือผมอยากทำคลิปนี้นานแล้วแบบว่ามาพูดว่าแบบเอ้ยผมเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงแล้วแบบมา stream ได้ไงแบบตอนแรกผมก็เคย stream มาก่อนแล้วผมก็เลิกไปแล้วผมกลับมา stream ได้ไงแบบมาอยู่ในเส้นทางสตรีมเมอร์ได้ไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวขอแบบ
อ่า
free day ตามใจเติ้ลก่อนอ่ะเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับให้เติ้ลถือกล้อง
ไปครับ ครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะกำลังจะไปกินข้าวใช่ไหมเติ้ล ไม่ไม่ของมึงอยู่ที่มึงไหมเนี่ย
ไม่กูยัง
<laughs> ตอนนี้เราไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาเติ้ลไปซื้อเสื้อผ้า
<laughs> อ่า
แต่ว่าผมไม่รู้ว่า
อ่า
มันจะไปซื้ออะไรบ้าง คือคือมันล่อแบบของดีนะ
อันนี้จะเอาของแบรนด์เนมนะ
คือมันมาซื้อคือตอนแรกเมื่อวานที่มันแบบไปเที่ยวมันบอกผมว่ามันจะแบบ
เออ
ไปซื้อที่กาดมอชอ กาดหน้ามอแต่ว่า
อืม
อยู่ๆบอกว่าเข้าเซ็นทรัลแสดงว่ามันจะเข้าที่ไหนไม่รู้อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูก็เดี๋ยวเจอกันที่กินข้าวแล้วครับ
อ่ะดูตอนนี้เซียนนะเซียนอยากจับงูมากเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้เจองูครับเจองูเฮีย เจองูเฮียแต่ว่ามึงกลัวใช่ปะ
เออ
กูก็กลัวเหมือนกัน โคตรน่ากลัว
อ่างูเนี่ย จับไหมจับไหม
ไม่เอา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 ไปกินข้าวดีกว่าไม่เอาไปกินข้าวไม่เอา
จับจับจับเลยจับเลยจับเลย
กูว่า
เลยเนี่ย จับเลยเนี่ย
ให้จับเหรอ
เฮ้ยลอง
จับได้ไหมพี่ จับได้ปะ
จับจับได้เปล่าจับได้เปล่า
หูยโคตรนิ่มอ่ะ เฮ้ยไม่ทำอะไรเนี่ยน้อง
เฮ้ย มันไม่กัดหรอน้อง
ใช่เหรอ เฮ้ยอยู่กับมันตั้งแต่เด็กเลยเหรอ อ๋อเที่ยว
เฮ้ย
โคตรนิ่มแหมเต้นมึงแต่เดี๋ยวมึงลองมึงลองไม่ไม่ต้องลอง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 
เฮ้ยเอากูกลัว กลัว กูกลัวเพื่อน
เป็นไง
<laughs> กูกูกลัว นิ่มอยู่เฮ้ย
อืม อืม
ต้องให้เขาถ่ายวะพี่
อะไรนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไปกินข้าวแล้วไม่เอา ถ่ายรูปกับงูห้าสิบโอเคน้องเจอกันไปกินข้าวกัน
น่ากลัวเกิน <laughs>
ได้เจอกันบ๊ายบาย ขอบคุณมากขอบคุณมาก หู โคตรน่ากลัวไอ้เติ้ลไอ้เชี่ย
กูแม่งโคตรกลัวงูอ่ะพี่อัด
ใช่เหรอ
เออ
แต่ว่ามันก็รู้สึกนิ่มอยู่นะ ใช่ป่ะ แบบนิ่มๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวชั้นชั้นหนึ่งไปชั้นล่างนะชั้นจี
อืม
เดี๋ยวไปเจอนะครับ
เอารวมได้ไหมครับ
ไปกินข้าวมันไก่เดี๋ยวไปดู
ข้าวมันไก่นะครับรวมก็น่าจะประมาณ ประมาณหกสิบห้า อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวของมึงวันนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงกินเลย
วาย
เออแต่ว่าถ้าเอาของแพงปุ๊บจ่ายเองนะ
กิน กินตีน้อย
ไม่ตอนเย็นเรากินหมูกระทะอยู่แล้วไง
ผู้เล่นผู้เล่น
ตอนเย็นเรากินหมูกระทะอยู่แล้ว
ไปกินข้าวกะเพราแล้วกัน
เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะข้าวเลยกินโชว์ดิ
โอ้รอมอ่ะ เอาดู
อืม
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 อร่อย
ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ที่บิด stream แต่ว่า บิด stream เพื่อมาตั้งใจถ่ายคลิปนี้เจ้าเจ้ากัน
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินโชว์เนี่ย คำนี้เพื่อคนดู อืม อืม โคตรอร่อย นะครับอยากกินข้าวเสร็จเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึงนะ นะครับตอนนี้มันพา ผมไปร้าน ยู อาร์ The คืออยู่ตรงข้าม เค เอฟ ซีเลยใช่ป่ะ
เออ เอาอยู่ก่อนถึง เค เอฟ ซี
หึ
อยู่ก่อนถึง เค เอฟ ซี อ่ะ
คือมันเป็นร้านแนวอะไร
เอา street นี่แหละ
ใช่เหรอคือ
ราคาถูกด้วยเออ
คือหน้าหน้าแบบมึงนี่คือแต่งตัวแนว street เหรอ
street ดีเพื่อน
หน้าหวานอย่างนี้แต่ง street เหรอ
เออ แต่ง street
ไม่แบบไม่แต่งใส่แบบพวก
มินิมอลเหรอแบบ
ยูยูแบบไม่เมดอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ เราต้องมีหลายลุคเว้ย
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันจะซื้อแบบแบบไหนลุคของมันอ่ะ อืม
นี่ร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่
อ๋อ
ใช่ร้านอยู่ นี่
you are the มึงคิดว่าตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่คืองบ
ก็เนี่ยสองร้อยมัน
คืองบมึงพันสองนะ
งบ แน่กูซื้อได้หกตัวนะถ้ากูเหมานะ
เออ อ๋อนี่ไง อ่าไหนจัดโชว์คนดูหน่อยจัดโชว์คนดูหน่อย
หาซื้อดีกว่า เราหาซื้อดีกว่าฮะ
นี่ดูมันแต่งตัวก่อนวันนี้ <laughs> รองเท้าแตะ
อืม
อ่าไหน
คุณเซียนจะซื้อไหมเนี่ย แต่เนื้อผ้าดีนะ
ถ้าถูกใจก็ซื้อถ้าถูกใจก็ซื้อแต่ว่าส่วนมากกูแบบ
แต่ผม
ส่วนมากกูแบบไอ้นี่ไง
อืม
ส่วนมากกูแบบใส่แบบพวกเสื้อผ้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> ล้อเล่น
ไอ้สตูตี้ <laughs> ที่ดอนเรียก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เสื้อผ้ามีเยอะแล้วพามาซื้อเนี่ย
เออ เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ
เขาเลือกนะคนดู
อืมไหนกูขอดูหน่อยดิวะมึงจะซื้อตัวไหนวันนี้เอาคือเอาง่ายมึงได้ไปพันสองใช่ไหม
อ๋อ
คือวันนี้มึงบอกมึงจะใช้เท่าไหร่ห้าร้อย
อืมห้าร้อยพอ
อ่ะ รอดูนะครับเสื้อผ้าในงบห้าร้อยของมันเนี่ย จะได้แค่เสื้อหรือว่าได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงหรือว่าได้เสื้อกางเกงรองเท้า
อ่า
อาจจะมีให้เห็น
อ๋อเดี๋ยวดูก่อน
คือซื้อเสร็จกูแบบขอแบบเปลี่ยนให้เปลี่ยนใส่เดินอันนี้นะได้โอเค
ได้ ได้ โอเค
คือถ้าที่นี่ไม่มีเดี๋ยวไปกาดมอชอก็ได้นะ
ได้เพื่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอ้หมวกของหมวกมึงกำลังแจ่มนะ
ไอ้เพื่อนถ้ากูจะซื้อกูจะซื้อเสื้อผ้าสีนี้แหละ
คือ อันนี้อันอันอันนี้อันนี้กูกูกูกระซิบนะ
อืม
คือมึงเดินเข้ามาในร้านเขาอะ แล้วมึงยืนเลือกเป็นสิบนาที แล้วถ้ามึงไม่ซื้ออะถ้ากูเป็นเจ้าของร้านนะ มึงตาย
เออ กูก็อยากตายเหมือนกันนะ
โอ้ย
แต่อันนี้งามว่ะเพื่อน
สักทีสักที
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันอันอันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย
ทำไมลายนี้มันสวยว่ะ
อันนี้สวย
กูใส่มันจะออกแนวคนรวย
เหมาะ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 
เฮ้ยอันนี้แนวสลัมนอนเนี่ย เดี๋ยวดูลายกันแล้วดูโซนนี้น่าจะได้ซื้ออยู่ นะ
เอาแล้วไงมันจะถูกใจตัวนี้หรือเปล่า
งัวงามไหม
ได้มันก็เรียบอ่ะมันก็เรียบเรียบอ่ะ
ว่าผ้ามันอะไรนี่ไหม ผ้าดีไหม
ผ้าดี มาดูในกล้องเนี่ยสวยไหม
เฮ้ย กูว่ากู กูหล่อว่ะ
เออ
กูหล่อ
อืม
เออเอาตัวนี้ก็ได้งบวันนี้เพิ่มแล้วกันเพิ่มงบแล้วกันวันนี้
ตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบก็คือเดี๋ยวจะไปหาซื้อกางเกงอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
เออ
ก็ไปจ่ายตังค์เนี่ย
ป่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน
มันได้สักทีสองร้อยเก้าสิบก็คือไอเติ้ลเนี่ยชอบแต่งตัวแบบเรียบๆนะครับไม่ค่อยมีลาย
เออ
สาวๆคนไหนดูอยู่ก็นั่นแหละ ถ้าจะซื้อของให้มันอะ
นี่ อ๋อเอาตัวนี้ครับ
เลือกโคตรนานเลยเฮีย
ใส่เลยไหม
ใส่เลยเอาใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวให้เติ้ลใส่เลยนะครับ
ไอ้คนดูตอนนี้ก็เฮ้ยหมวกนี้เท่ว่ะเซียน
แล้วก็เดี๋ยวถ้า เออแล้วก็เดี๋ยวถ้ามึงไปซื้อกางเกงมึงก็เอากางเกงใส่เลยนะ
เออ หมวกนี้เท่ว่ะเฮีย
จัดไป ซื้อเลยเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
จัดไหม
เฮ้ยน่าสนว่ะ
จัดไหมไม่ก็งบพันสองก็จัดจัดไปเถอะ
เอา กระเป๋าไหมเพื่อนกูไม่มีกระเป๋าเลยว่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่วะ มาเดี๋ยวผมสแกนก่อน
เฮ้ยไหนสแกนเหรอ ปัญญาอ่อนนี่เหี้ย
เท่าไหร่ครับสสแกนนะครับ สองร้อยเก้าสิบโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ขอบคุณครับ นี่คนดู ได้ครับ อยากเปลี่ยนเลยว่ะ จะเปลี่ยนตอนนี้เหรอเฮีย
<laughs> นี่นะครับ มาเปลี่ยนเสร็จแล้ว เออคนดูดูง่ายคนดูว่าเป็นไงเสื้อสีดำอันนี้คือยังไม่ได้กางเกงนะ
ไม่รอว่ะ
ฮะ
รอเลย
หล่อใช่ไหม
เฮ้ย
เหลือกางเกง
เดี๋ยวกางเกงละ
อ่าเดี๋ยวจะไปซื้อกันหน้ามอใช่ไหม
เดี๋ยวกางเกงเราไปซื้อที่หน้ามอครับคุณดู
จัดไป โอเคครับคุณดู
เดี๋ยวตอนนี้
เดี๋ยว ผมก็จะไปที่รถแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็ไปที่ กาดหน้ามอใช่ป่ะ
ใช่เพื่อน
นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะผมก็จะไปซื้อเคสด้วยวันนี้เคสโทรศัพท์ จะเปลี่ยนละ อ่ะ บอกคนดูหน่อยเจอกันหน้ามอ
เจอกันหน้ามอชอครับ
กางเกงลองได้นะ
พี่ครับอันนี้มีไซส์ L ไหมครับ เขาบอกว่าลองได้นะคนดู
เออ
หาโคตรเท่อะ ทรง
อันนี้คนละรุ่นกันนะเนี่ย
รุ่นไหนดีวะเฮีย โอ้ย
นี่ครับเปลี่ยนแล้ว
หาว่าเท่ได้เลยว่ะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเท่ไหม เท่วะ เท่วะ
ทำคนดูดิ
เฮีย คนดูครับเท่ครับสไตล์นี้
กูรอจัดเลยเพื่อน
โอ้โหเดี๋ยวดูกระจกดิดูหน้ากระจกดิ เฮ้ย แม่งโคตรเท่อะเหมือนทรงเอเลยว่ะทรงเอเจนโด
<laughs>
โอ้
อ่ะ
เออเอา
เออ
ตอนนี้แหละให้
เท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยสี่ร้อยเก้าสิบ
ก็รวมทั้งหมด หกร้อยแล้วไอ้สองอันนั้นเสื้อกับเคสอันนี้อีกสี่ร้อยเก้าสิบเป็นเท่าไหร่
เออ ก็พันพอดีอ่ะ
พันพอดีโอเคก็ยังเหลืออีกสองร้อย
เออ
จากเงิน YouTube ออก
เออหานี่
โอเค free day ได้หมดเงินไปหนึ่งพันนะครับ
ครับ
ไปใส่ออกไปเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
จัดไป
โอ้ครับคุณดูตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่างแก้วมอชอนะคือไอเซียนเนี่ยมันขี้เกียจเดินแล้วเว้ย แล้วตอนเนี้ยเราจะ
เนี่ยแพนกล้องให้คุณดูดิ
เออเดี๋ยว
คือสาวเยอะจริงนะ
เออสาวเยอะจริง
แต่คือแบบกูเหนื่อยแล้วอ่ะ
ใช่
คือกูเหนื่อยแล้วกูขี้เกียจเดินแล้วอ่ะ
นี่นะคุณดู
เออก็เดี๋ยวเราจะแบบไป
อืม
นั่งพักที่บ้านนะครับแล้วก็
ครับ
ตอนเย็นก็ออกไปกินหมูกระทะแล้วเดี๋ยวผมจะพูดว่าแบบผมมาแบบเข้ามาสู่วงการสตรีมเมอร์ได้ยังไงแล้วก็ทำอะไรยังไง
อ่า
ก็นี่ดูสาว
เออครับ
ที่กำลังถ่ายรูปเลย
อืม
แบบหืมคนเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ลงไปเดินนะขอนี้ขอโทษคนดูด้วยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะพาแบบจะพามา
ครับ เออ
ถ่ายอ่างแก้วมอชอยได้แต่ว่าวันนี้ขี้เกียจขี้เกียจเดิน
ครับคุณดู เนี่ยเดี๋ยวเปิดนี่ถ่ายเลยเนี่ยโอ้โห
เออแต่ว่าวันนี้ขี้เกียจเดินก็
เนี่ยดูดูดู แม่งคนอย่างเยอะอ่ะ
เออก็เป็นว่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ
ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคุณดูเพราะว่าขี้เกียจถ่ายแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้เติ้ลถ่ายวิวไว้ อืม
ฮัลโหล
อืม
อืม โอ้โหคุณดู ครับเดี๋ยวเรา เจอกันที่ ร้านหมูกระทะแหละตอนเย็น เดี๋ยวขอตัวไป นอนพักก่อนผมไปตัดคลิปต่อละ ง่วง
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะนะนี่ แอดเก้าเก้าพวกผมใส่ของอะไรพร้อมหมดแล้ว ก็
เออ
เดี๋ยวผมจะกินหมูกระทะกัน แล้วก็ผมเนี่ยจะเริ่มเล่าตอนที่มันได้ที่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ ก็คือเพิ่งมาถึงแล้วก็ยังไม่ได้กิน แล้วก็ยังไม่ได้ที่ไงยังเล่าไม่ได้ยังไม่ได้ feel แต่ถ้ากินไปเรื่อยๆแล้วมันเริ่มอิ่มอ่ะมันจะได้ feel แล้วเดี๋ยวผมจะนั่งเล่าให้หมดเลยว่าแบบเออผมมาเป็นยูทูบเบอร์แบบว่าอยากแบบความฝันอยากทำอะไรอะไรยังไงยังไง ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะขอกินหมูกระทะก่อนนี่เดี๋ยวผมเปิดคำแรกให้ก่อนเลย
โอ้โคตรน่ากินนะพี่เซียน
นี่ จิ้มน้ำจิ้มนะ
อืม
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 อืม อืม
อืม
อืม
ยังไงครับยังไงยังไง
โคตรซิ่งเนี่ยเดี๋ยวให้เติ้ลกินบ้าง
มาเดี๋ยวผมกินบ้างมา
มึงเร่งไฟก่อนนี้เร่งไฟก่อนนี้ เออไฟรู้สึกมันร้อนหมูแม่งไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย
อ่า
เดี๋ยวให้เติ้ลลองกินบ้าง
มาเอาผมบ้างนะคนดู
อืม
นี่ละนี่ละ
อืม อืม อืมอืม อร่อยไหม
โคตรอร่อยอ่ะ
อืม
โคตรซิ่ง
ก็
อืม
ก็เดี๋ยวผมจะขอนั่งกินหมูกระทะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ที่ผมจะมานั่งเล่าให้ฟัง โอเคครับคุณดูใครที่อยากฟังเรื่องของผมว่าแบบผมรู้จักไอเติ้ลไอตั้มได้ไง แล้วก็มาเป็นสตรีมเมอร์ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะ ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินมี อี พี สองนะครับ รอติดตามเลย คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รอดูคลิปหน้า เปิดประวัติของเซียนเกมซิ่ง เจอกัน